สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะ นะครับก็ลองมาลุ้นกันนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเม็ดเดียวเม็ดเดียวนะครับเนาะ นะครับยังไงก็ขอให้เลขนี้มานะครับก็หวังว่าจะไม่ได้ไปชนกันกับเลขดังอะไรที่ไหนนะครับก็ลองมาลุ้นกันว่าจะเลขเนี้ยจะเป็นในเลขไหนนะครับผมเชื่อว่าเลขเนี้ย มีในใจหลายๆท่านแน่นอนนะครับยังไงก็ขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะครับที่ผมสรุปในทุกๆสูตรนะครับอาจจะมีหลายสูตรหลายคลิปนี่ผมไปสรุปให้ในคลิปนั้นก็จะเป็นในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างใครยังไม่ดูนะครับรีบไปดูกันนะครับผมลงให้ในที่ช่อง ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับในวันนี้ลงที่ช่องหวยเด็ดจัดไปชื่อคลิปว่าโค้งสุดท้ายบนล่างนั่นแหละนะครับค้นเข้าไปดูเข้าไปติดตามกันนะครับเดี๋ยวจะว่าเลขออกเอ้ยนะครับเลขออกค่อยมาบอกนะครับเนาะเข้าไปดูกันนะครับอย่าพลาดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียวนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยเนาะว่าจะมีดวงในแต่ละงวดหรือเปล่าเรื่องแบบนี้ใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยดู100คนใช่ว่าจะถูกทั้ง100คนก็จะมีคนที่ดวงไม่ดีนะครับก็อาจจะมีคนที่ดวงดีบางท่านอาจจะนะครับที่ผมให้ไปเนี่ยบางท่านอาจจะไม่เห็นคลิปบางท่านอาจจะนะครับไม่ชอบเลขนี้นะครับบางท่านอาจจะลืมซื้อนะครับนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยเด้อนะครับเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็พยายามดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะก็จะได้เข้าใจ ว่าในสูตรเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเรามาดูในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็คือ งวดที่แล้วนี่เข้าตรงๆนะครับ นี่เลยนะครับ สูตรนี้ลงเป็นงวดที่2แล้ว นะครับงวดที่2นี่ ให้ไป18นะครับก็เข้างวดก่อนก็เข้าในหลัก10อยู่สูตรนี้เป็น สูตรล่างนะครับสูตรนี้เป็นสูตรล่าง ซึ่งก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสลับในสูตรนี้ นี่แหละก็ลองนำไปลุ้นกันนะครับซึ่งในงวดล่าสุดนี้ สูตรนี้ก็ให้เลขนี้มา นั่นแหละนะครับเนาะก็ลองนำไปลุ้นกันนะครับว่านะครับจะเป็นในเลขไหนนะครับ มีในนี้แหละนะครับเม็ดเดียวที่ผมจะเน้นให้ นั่นแหละเราก็จะ มาดูนะครับซึ่ง ในสูตรเนี้ย เป็นสูตรล่างนะครับ หลัก10เนี่ย เขามักจะมาเป็นตัวเด่นนะครับ เขามักจะมาเป็นตัวเด่นล่างนะครับของในสูตรล่างเดินดีนะครับ งวดก่อนมีงวดก่อนนี่แหละนะครับที่พลาดไปเนาะงวดก่อน เนี่ย วันนี้เนี่ยก็มา0วันนี้มา7 7นะครับมา3เนี่ย วันนี้ก็หลุด วันนี้มา6 3 8นะครับ ก็เนี่ย ตั้งแต่ที่ลงให้จริงๆเลยสูตรเนี้ยนะครับใช้จริงๆนี่ก็หลายงวดแล้วสำหรับในสูตรนี้สูตรล่างเดินดีน่าจะนะครับคุ้นเคยกันอยู่เนาะนะครับสมาชิกท่านเก่าๆเป็นสูตรล่างเดินดีแต่ผมแยกออกมาเขียนให้เป็นในหลัก10เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเข้าในล่างนะครับหลัก10นี่ มันไม่ได้มา10เสมอไปนะครับนี่ มาแค่ไม่กี่งวดเอง1นะครับ2 3งวดเองเนาะนอกนั้นมาในหลักหน่วยนะครับ2 3นี่ก็แสดงว่ามีอยู่ในสูตรเมื่อกี้ เนี่ยหรือว่าในชุดนี้จะเป็นล่างนะครับ2กับ3นั่นแหละมันก็จะ มานะครับชนกัน ก็สำหรับในนะครับในสูตรนี้เผื่อท่านไหนยังไม่ได้ดูเนาะนะครับซึ่ง ลงงวดแรกนะครับอันนี้เป็นชุดเดียวเนาะนะครับ อันนี้เป็นชุดเดียว ล่างนะครับ2คู่เนาะ2คู่นะครับไม่ใช่ชุดเดียวนี่ ลองดูเผื่อใครชอบเลขนี้นะครับ งวดก่อนก็10เนาะ30นี่07 57ก็ลงงวดแรกนะครับสูตรนี้ งวดล่าสุดก็ได้ตัวนี้90หรือ00 เลขสิออก00บ่นะครับ หรือจะเป็น นะครับ90หรือจะเป็น60เนาะ6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับสำหรับในงวดที่จะถึงนี้เผื่อใครชอบในสูตรนี้ ก็ตามนั้นนะครับเนาะ ก็มันก็จะมีหลายสูตรนะครับในงวดนี้ เนี่ยสูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่ง ในงวด ที่แล้วนี่ลงงวดแรกก็เข้าเนาะนะครับ เด่นบนล่าง12งวดติดนะครับ งวดก่อนให้8มาในหลักร้อยเนาะลงงวดแรกอันนี้ก็ลงเป็นงวดที่2แล้วนะครับ ก็นั่นเลยครับเนาะซึ่งในนะครับ สูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับ ซึ่งช่วงเวลากันเนี่ยเลขที่มันออกเนี่ยนะครับแล้วก็ สูตรเนี้ยที่ผมทำให้เด่นก็จะมี7 78นะครับ78เนี่ยก็แสดงว่า78นี่ก็จะมาชนกันกับใน ตัวนี้ นี่ หรือว่ามันจะออกมานี่เพราะว่าในฝั่งเนี้ย มันออกมาเบิ้ลเลยนะครับเบิ้ล2เลย อันนี้ก็สูตรนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ก็แสดงว่ารู้สึกว่าเห็น7หลายสูตรแล้วเนาะ แล้วก็รวมสูตรนี้ด้วยนะครับ ที่หลักแสนนะครับช่วงเวลาที่หลักแสนกับหลักหน่วยล่างอ่ะเหมือนกันเนี่ยมันมา2งวดติดแบบเนี้ย ซึ่งในฝั่งเนี้ย นะครับ9มันก็มาตรงนี้แล้วนะครับ ที่มันเหมือนกันเนาะ8มันก็จะมาในงวดถัดไปถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะเนี่ยถ้ามันมาเหมือนกันเนี่ย9ยังมาตรงนี้ในตำแหน่งนี้เลย0มันก็มาในตำแหน่งเดียวกัน บังเอิญไหมนะครับ ก็แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะมาในตำแหน่งนี้ หลักหน่วยล่างหรือเปล่า นะครับนั่นแหละได้แล้วตัวนี้นะครับ ได้แล้วตัวนี้ ในหลักไหน ผ่านไหมนะครับล่างนี่ ซึ่งก็ไปดูในสูตรดับ เอาอยู่นะครับงวดก่อนผ่านทุกสูตรเลยนะครับแต่ในงวดนี้อ้าวนะครับ มีติดดับ แต่ไปติดดับในสูตรที่มันมักจะหลุดพอดีเลยตรงนี้นี่ สูตรนี้นี่สูตรที่2นี่มักจะหลุดนะครับ นั่นแหละนะครับสูตรดับเอาว่าเป็นเลขเด่นเลยนะครับเนาะ แล้วก็คงต้อง ตัวนี้ นี่เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวไหน ซึ่งนั่นแหละนะครับเนาะ นี่แหละอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันไปชนกันนะครับ ชนกันกับในสูตร ชนกันกับในสูตร3ตัวบน เนี่ยสูตรเนี้ย3ตัวบนชุดเดียว เนี่ยงวดก่อนหน้านี้ ซึ่งในงวดล่าสุดเนี่ย นะครับก็ได้ในตัวนี้ นี่แหละ เนี่ย ชนกันเป๊ะๆเลยนะครับเนาะ นะครับ เนาะน่าลุ้นนะครับเนาะเลขนี้ก็แสดงว่านี่แหละครับ เอานะครับ เม็ดเดียว ก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในเลขนี้เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับซึ่งมันก็ ไปชนกันกับในหลายๆสูตรเลยนะครับ ชนกันกับหลายสูตร นี่ สูตรนี้ด้วยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับใน ย้อนสถิติไปเนาะจนถึงปี38เนี่ยที่เลขมันออกหลัก10บน10ล่างเนี่ยเป็น10เหมือนกันเนี่ย นะครับ ซึ่งมันเด่น ทั้งหมดมี4สูตรเนี่ยมันก็มีชนกัน3สูตรเลยเลขนี้7 7 7นะครับ แล้วก็เลขอื่นก็อาจจะมีบ้างนะครับมี5เนาะ2สูตรแล้วก็6 2สูตรนะครับนี่7มา3สูตร2ที่มา2สูตรก็จะมี5กับ6นะครับแล้วก็1สูตร นี่แหละหรือจะจับตรงนี้นี่7 5 7 6หรือเปล่าหรือใครชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นกัน นี่แหละสูตรนี้น่าสนใจก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับลองเปรียบเทียบกันดูหรือมันจะออกเป็น นะครับดูงวดที่มันออกคล้ายๆกันเนาะ18 10 10 18งวดนั้นออก0196แต่ผมว่าเลขงวดนี้นะครับ ไม่แน่เนาะเลขอาจจะออกเลขพี่เลขน้องก็ได้นะครับ10ห่วย ที่มาออกตัวเก่าแท้ในปี61เนาะออก10แล้วก็มาออก10อีกนะครับ แล้วก็ ที่มันคล้ายๆเนาะ061 061ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้2งวดนี่นะที่มันคล้ายๆเนาะ ก็คือมันจะมีมันมักจะติดเลข6มานะครับเนี่ย งวดนี้ที่มันออกคล้ายๆกัน10กับ18เนี่ยก็มี6เนาะ อันนี้ออก18เนี่ย18บนเหมือนกันงวดล่าสุดก็มี6เนาะแล้วก็นี่ หลักพันหลักร้อยหลัก10บนนี่061เหมือนกันนี่อันนี้ก็มี6เนาะ นะครับใครชอบ6นี่นำไปวิ่งเป็นลูกกันได้เด้อนะครับเนาะถ้าใครชอบ6นะครับเนาะไม่ต้องไปเซตมันปล่อย6ไป <laughs> นะครับเห็นไหมครับที่มันออก10เนี่ยเหมือนกันมันก็ยังมี6นะครับเนี่ย10เนี่ยก็ยังมี6เนาะ10เนี่ยก็ยังมี6เนาะนะครับก็ลองไปดูเม็ดเดียวเนาะนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเม็ดเดียวเลขหางเดียวเป็นตัวไหนก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ